สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงการ อัดตัวของแก๊สนะครับ แล้วก็การขยายตัวของแก๊ส เนื่องจากอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในกระบวนการทางอุณหพลศาสตร์นะครับ ทีนี้เพื่อให้เราง่ายต่อการพิจารณานะครับ เราจะเอาแก๊ส ซึ่งตะกี้เราพูดถึงภาชนะของแก๊สที่เป็นรูปทรงกระบอกนะครับ เราก็จะใช้ทรงกระบอกเหมือนเดิม นะครับ แต่ว่าจับมันตะแคงข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ให้ฝาข้างหนึ่งของทรงกระบอกนะครับ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับทำให้เราสามารถเปลี่ยนปริมาตรของแก๊สได้ นะครับ ตอนแรกเราจะให้ แก๊สเรามีความดันนะครับ P แล้วก็อุณหภูมิ เท่ากับ T ใหญ่นะครับ จริงๆแล้วอุณหภูมิ จะยังไม่ได้สำคัญมากนะครับในหัวข้อนี้ แต่ว่าก็เขียนไว้เพื่อที่จะ ให้เราเข้าใจว่าเวลาที่เราบรรยายถึงคุณสมบัติของแก๊สนะครับ เราต้องรู้ ความดันเราต้องรู้อุณหภูมิ แล้วก็รู้ปริมาตรของมันนะครับ นี่ก็เป็นปริมาตรของแก๊ส ทีนี้ โดยปกติแล้วนะครับ เนื่องจากแก๊สมันมีความดันที่ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ สมมติว่า ฝาด้านขวาของ ภาชนะของเรานะครับ สามารถเลื่อนได้โดยที่ไม่มีแรงเสียดทานนะครับ การที่เราจะควบคุมให้แก๊สมี ปริมาตรเท่ากับ V ตลอดนะครับ จริงๆแล้วเราต้องออกแรงดัน ฝาของภาชนะนะครับ ไม่ให้มันโดนความดันของแก๊สนะครับ ดันมันออกมา เพราะว่าความดันของแก๊สนะครับ มันไม่ใช่เป็นศูนย์ ถ้าเกิดเราให้พื้นที่หน้าตัดของฝาของภาชนะของเรานะครับ มีพื้นที่เท่ากับ A แรงที่เราต้องออกนะครับ เพื่อที่จะประคองให้ฝาของมันอยู่นิ่งๆเนี่ย ก็ต้องมีเท่ากับแรงที่แก๊สมันดันออกมานะครับ อันนี้คือ F ที่เราต้องประคองนะครับ จะดันไปทางซ้าย แต่ว่าตัวแก๊สเองเนี่ยจะพยายามดันออกมาทางขวา นะครับ อันนี้คือ F นะครับ F gas ซึ่งถ้าเกิดเราไม่อยากจะเปลี่ยน ปริมาตรของแก๊สนะครับ อยากให้มันมีเท่านี้ตลอด เราก็ต้องประคองให้ F ของเราเนี่ยมันเท่ากับแก๊สนะครับ เป๊ะ F ของแก๊สนะครับ มันก็คือปริมาตร เอ่อ โทษทีนะครับ มันคือความดันคูณกับ พื้นที่หน้าตัดนะครับ เพราะนั้น F ของแก๊สเนี่ยขนาดของมันนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ความดันคูณกับพื้นที่หน้าตัด P คูณกัน A นะครับ ได้เท่านี้ เท่านี้นะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ทำให้ปริมาตรของแก๊สมันน้อยลงนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราจะออกแรงนะครับ F ของเราเนี่ยให้มากกว่า F ของแก๊สเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ออกให้เพียงเล็กน้อยน้อยมากจนเจ้าฝาของภาชนะของเราเนี่ยมันเริ่มที่จะขยับนะครับ แต่ว่าขยับไม่เยอะ นะก็คือ มากกว่านิดเดียวนะครับ แทบจะเท่ากันเลย แล้วก็พยายามที่จะดันเข้าไปให้ปริมาตรของแก๊สมันมันน้อยกว่าเดิมนะครับ ซึ่ง ถามว่าแรงที่เราต้องกระทำนะครับ จะ มีค่าเท่าไหร่ นะครับ สมมติว่าเราดันเข้าไป ตอนแรกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปนะครับ ให้ฝามัน เลื่อนเข้ามาตรงนี้ ก็ทำให้ปริมาตรของแก๊สนะครับ มันน้อยลง นะครับ น้อยลงเท่าไหร่ก็คือน้อยลงเท่ากับปริมาตรที่มันหายไปตรงนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราให้ ระยะทางที่เราดันฝาเนี่ยมีค่าเท่ากับ delta x อันนี้คือระยะทางที่เรา ดันฝาให้มัน ขยับเข้าไปนะครับ เท่ากับ delta x ถ้าเกิดเราออกแรง F เราเนี่ย นะครับ แล้วฝามันดัน โดนดันจากตรงนี้เข้าไปข้างในเนี่ย แปลว่าเราได้ทำงานนะครับ งานที่ว่าก็คือ งานในบท ของงานพลังงานนะครับ นิยามถ้าเกิดใครจำได้นั่นก็คือ แรงคูณกับ การกระจัดนะครับ หรือว่าในกรณีนี้ก็ใช้เป็นระยะทางก็ได้นะครับ เพราะว่าการกระจัดก็ เห็นอยู่ว่ามีทิศไปทางซ้ายนะครับ มันคือแรงคูณกับ การกระจัดนะครับ แต่ว่า แรงที่เราออกเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ F ของแก๊สใช่ไหมครับ ที่เราบอกว่าเราจะออกแรงให้มัน มีค่าใกล้เคียงกับ F ของแก๊สให้มากที่สุดนะครับ เราไม่ต้องการให้ฝา ของภาชนะของเราเนี่ยมีเคลื่อนที่มีความเร่งมากจนเกินไปนะครับ ก็คือค่อยๆเคลื่อนที่อย่างช้าๆนะครับ เพราะนั้น F ที่เราออกแล้วก็เอามาแทนในงานตรงนี้นะครับ สามารถ นะครับเขียนได้ในรูปของ F เราเท่ากับ F gas นะครับ เท่ากับ F gas ซึ่งก็คือ P คูณกับ A นะครับ P คูณกับ A ความดันคูณกับพื้นที่หน้าตัด แล้วก็คูณกับ delta x นะครับ คูณกับ delta x ทีนี้ A คูณกับ delta x ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันคืออะไร A คือพื้นที่หน้าตัดใช่ไหมครับ A คือพื้นที่หน้าตัด เพราะฉะนั้น A คูณกับ delta x มันก็คือปริมาตรส่วนตรงนี้ ปริมาตรตรงนี้ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นปริมาตร delta V ก็คือปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ นี่คือ delta V เพราะนั้นเราก็สามารถเขียน A คูณกับ delta X เท่ากับ delta V ได้นะครับ delta V อย่างนี้ ซึ่งหมายความว่างานนะครับ จะมีค่าเท่ากับความดันคูณกับปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปของแก๊สของเราเนี่ยของแก๊สของเรา แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นงานที่เราทำนะฮะอันนี้เป็นงานที่เราทำเพราะนั้นเราจะเขียนตรงนี้ห้อยว่าเป็นงานที่เราทำนะครับ แล้วความดันคูณกับปริมาตรของแก๊ส แต่ว่าปริมาตรของแก๊สที่เราเห็นตรงนี้มันน้อยลงจริงหรือเปล่าครับ จริงไหมครับ เพราะว่าเราดันให้ฝามันหดเข้าไปจากขวาไปซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตรของแก๊สที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้ delta V มันก็ควรจะเป็น delta V ที่มันติดลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับลบ delta V สาเหตุที่เขียนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปเวลาที่เราพูดถึงงานเนี่ย เราจะไม่พูดถึงงานที่เรากระทำนะครับ แต่ว่าเราจะพูดถึงงานที่แก๊สมันกระทำซึ่งมันจะตรงข้ามกันนะครับ อันนี้อาจจะสับสนเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็คือตรงกันข้ามกับงานที่เราทำพูดง่ายๆคือเราเปลี่ยนมุมมองนะครับ เราเปลี่ยนมุมมองว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นงานที่แก๊สดันออกมานะครับ ไม่ใช่งานที่เราดันเข้าไปนะครับ ซึ่งสองอันนี้ต่างกันไง มันก็มีเครื่องหมายลบโผล่ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องหมายลบเนี่ยถ้าเกิดเราเอา work หรือว่างานที่เรากระทำเอาเข้าไปแทนนะครับ เครื่องหมายลบก็จะหักล้างกันทิ้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่างานที่แก๊สทำนะครับ จะมีค่าเท่ากับ P คูณกับ delta V นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้เป็นหลักนะครับ เป็นงานที่แก๊สกระทำนะครับ ซึ่งจะตรงกันข้ามกับงานที่เรากระทำนะครับ อันนี้เขียนตรงนี้ไว้ก่อนว่าที่เป็นลบเพราะว่าปริมาตรลดลงนะครับ เพราะว่า delta V นี่เป็นปริมาตรของแก๊สนะครับ เราก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ เป็น W ของแก๊ส ซึ่งในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะพูดถึงกฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์นะครับ ซึ่งก็จะมีตัว W โผล่มา W ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จะพูดถึง W ของแก๊ส ซึ่งก็คืองานที่แก๊สกระทำนะครับ จะมีค่าเท่ากับ P delta V นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจสับสนเรื่องการพิสูจน์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ จำตรงสุดท้ายนี้ไว้ก็พอนะครับ ว่างาน ที่เราเขียน W เฉยๆเนี่ยนะครับ ต่อไปนี้คืองานที่มาจากงานของแก๊สนะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ P delta V สิ่งที่จะสับสนก็คือเครื่องหมายของ W นะครับ เครื่องหมายของงานเนี่ย บางครั้งก็เป็นบวก บางครั้งก็เป็นลบนะครับ ถ้าเกิดเราเขียนเท่ากับ P delta V เนี่ย มันแปลว่าถ้าเกิดแก๊สขยายตัว ถ้าแก๊สขยายตัวงานจะเป็นบวกนะครับ ถ้าเกิดแก๊สหดตัว งานจะเป็นลบนะครับ อันนี้สองอันนี้ก็ ถ้าจำได้ก็ก็จะดีครับ เพราะว่าจะเป็นตัวบอกแล้วว่า เอ่องานนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ทำโดยแก๊สเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเป็นบวกก็คือขยายตัว ขยายตัวก็คือ delta V เป็นบวกนะครับ delta V เป็นบวกก็แปลว่าปริมาตรตอนหลังมากกว่าตอนแรก ก็แปลว่าขยายตัว ถ้าเกิดหดตัว delta V เป็นลบ ก็แปลว่าปริมาตรตอนหลังมันต่ำกว่าตอนแรกนะครับ งานตรงนี้ก็จะเป็นลบ นะครับ เพราะนั้นงานเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ ความดันนะครับ คูณกับปริมาตรที่เปลี่ยนไป แล้วก่อนหน้านี้นะครับที่เราพูดถึงกฎ ในอุดมคติของแก๊สเนี่ยเราบอกว่า P คูณกับ V นะครับได้หน่วยเป็นหน่วยเดียวกับพลังงานก็คือจูล อันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า work หรือว่างานเนี่ยก็มีหน่วยเดียวกับพลังงาน ซึ่งก็คือหน่วยเป็นจูลนะครับ ซึ่งเราก็สามารถพิสูจน์มาได้แล้วว่าพลังงานนะครับ เป็นหน่วยที่ได้ถ้าเกิดเราเอา pressure ความดันนะครับ คูณกับ volume ปริมาตรนะครับ เพราะนั้น P คูณกับ V เนี่ยได้หน่วยเป็นจูลนะครับ อย่างที่เรา คาดไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ครับ